การที่นายกประเทศไทยเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยนะครับหรือว่าไปพบกับผู้นำในประเทศต่างๆเนี่ยเท่ากับว่าเราเปิดโอกาสให้กับเขาที่จะเห็นว่าในประเทศเรามีทรัพยากรอะไรที่สามารถร่วมลงทุนได้ อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่อง Digital Wallet Digital Wallet เนี่ยผมเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจากพื้นจากรากหญ้าจากคนทั่วไปจากประชาชนทั่วไปจริงๆเพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่ได้รับเงินก้อนนี้ หลายๆ ครั้งเราจะได้ยินคำว่า economic tsunami เราจะเห็นได้ว่ามันเร็ว ความเป็นสึนามิคือมันจะเร็ว และก็เป็นก้อนเดียวที่สามารถที่จะเกิด Impact ได้จริงๆ ในมุมนี้ครับ ถ้าทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เนี่ย ผมคิดว่าเงินจำนวนที่ลงทุนไป 500,000 ล้านเนี่ยครับโดยประมาณเนี่ยครับ มันสามารถทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างเร็ว แล้วก็อย่างทั่วถึงจริงๆ ขอบคุณครับ
นี่คือเสียงสะท้อนของนักธุรกิจรุ่นใหม่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ชื่นชมนายกรัฐมนตรี
แต่นายกท่านผู้บัญชาการ
ที่แสดงวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจในหัวข้อ
สถาบันท่านก็จะกลับมา
นักธุรกิจรุ่นใหม่กับโอกาสในการสร้างธุรกิจและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
ประมาณต้นเดือนหน้า นะครับมารักษาตัวอีกที นะครับก็หวังว่าท่านคงจะ
โดยประเด็นสำคัญเช่นด้านอสังหาริมทรัพย์
มีสุขภาพ
ที่นายกกล่าวว่าต้องมาช่วยสังคมทำให้วงการอุตสาหกรรมดีขึ้น โดยการแข่งขันเพราะมีคู่แข่งที่ดีมีคุณภาพ นายกยืนยันว่าหากจะทำอสังหาริมทรัพย์ต้องเป็นงานจริงๆ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เปราะบางในปัจจุบัน ในฐานะนายก กฎหมายเหล่านี้จะต้องมาแก้ไขให้ถูกต้องให้เหมาะสม เพื่อให้การทำธุรกรรมไม่ติดขัดสะดวกรวดเร็ว
ในฐานะที่เป็นรัฐบาลที่เคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ย ผมเองผมพยายามจะ ทำกฎข้อบังคับเหล่านี้เพื่อที่กฎหมายลูกที่มารองรับเนี่ย ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานให้สะดวกสบายขึ้นโอ้ยทำไมคุณเศรษฐาสมัยก่อนเป็นนักธุรกิจใจร้อนจะทำไมเป็นรัฐบาลแล้วมันเฉยชาจังไม่ได้เฉยชาครับแต่มีกฎหมายเยอะแยะหมดที่มันต้องทำที่มันต้องคำนึงถึงหลายๆเรื่อง เพราะเรื่องเหล่านี้เราพยายามทำอยู่ยืนยันนะครับพยายามทำอยู่แล้วก็ใส่ใจแล้วก็คิดถึงพวกเราทุกคนในห้องนี้เสมอ นะครับ
ในส่วนนโยบายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือดิจิทัลวอลเล็ตนายกกล่าวว่าการทำดิจิทัลวอลเล็ตขอเน้นย้ำว่าไม่มีการทุจริต ยืนยันเป็นการส่งตรงจากภาครัฐผ่านเทคโนโลยี โดยรัฐบาลพยายามทำให้ดีที่สุด สำหรับคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตทำไมถึงต้อง 10,000 บาท และทำไมถึงต้อง 500,000 ล้านบาท เพราะจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ประมาณ 17% ของงบประมาณ
ประเทศไทยเองเนี่ย ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจเติบโต 1.8% ภาคอสังหาริมทรัพย์ก็โตระหว่าง 3-5% มันก็ประมาณขนาดนั้นแหละ ใช่ไหมฮะ คนรายได้น้อยก็เข้าถึงที่อยู่อาศัยลำบากขึ้นไม่ได้ดีอะไรขึ้นเลย10 ปีที่ผ่านมา เราเองเราก็เคยกระตุ้นเศรษฐกิจกันจากโควิดจากนั่นจากนี่มานะครับใส่เงินในกระเป๋าทีละ500ทีละพันหยอดน้ำก็ต้มไปเรื่อยๆให้คนแบมือขอตังค์คนไปเรื่อยๆมันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ แต่การที่เราทำ Digital Wallet เนี่ยผมยืนยันเลยนะครับว่าไม่มีการทุจริต อันนี้คือ direct from government to consumer G2C โดยตรง นะครับผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถตรวจสอบได้นะครับเหมือนกับที่สมัยก่อนที่เราให้ เอาเงินใส่เข้าไปในกระเป๋าตอนที่มีปัญหาเรื่องโควิด -19 แต่เรามีขีดจำกัดเยอะกว่า เช่นประเภทสินค้า อย่างเช่น แอลกอฮอล์ซื้อไม่ได้ บุหรี่ซื้อไม่ได้ นะครับ อายุต้อง 16 ปีขึ้นไปถึงจะได้รับเงินนะครับ ระยะเวลาในการใช้ต้อง 6 เดือน ทำไม 6 เดือน เพราะอยากให้เกิดมีการใช้จ่ายเงินโดยเร็ว นะครับ เกิดสึนามิของการใช้เงินโดยเร็ว นะครับ ทำไมต้องจำกัดอำเภอ ก็เพราะว่าเราไม่อยากให้คนมาใช้ที่ กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตอย่างเดียว เราอยากให้อำเภอเล็กๆในหนองบัวลำพูในกาฬสินธุ์ในศรีสะเกษในสุรินทร์ในชัยภูมิ ในลพบุรี สามารถได้มีโอกาสให้คนไปใช้เงินตรงนั้นบ้าง
โดยนายกได้กล่าวอีกว่าจุดยืนของประเทศไทยคือเราเป็นกลาง วันนี้ความเป็นกลางของเราจะนำให้ประเทศพ้นจากวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ เป็นความต้องการอย่างสูงจากทุกประเทศที่ต้องการมาพูดคุย มาลงทุน ใช้ประเทศไทยเป็นเวทีกลางในการเจรจา
จุดยืนของประเทศไทยตั้งแต่สมัยไหนมาเราเป็นอะไรครับ เราเป็นกลาง วันนี้เนี่ยความเป็นกลางของเราเนี่ย จะนำให้ประเทศ พ้นจากวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ เป็นความต้องการอย่างสูง จากทุกๆประเทศที่อยากที่จะมาพูดคุยมาลงทุนมาใช้ประเทศไทยเป็นเวทีกลาง ในการที่จะเจรจา เพื่อจะ resolve conflict ทั้งหลายที่เกิดขึ้น 2 เดือนที่แล้ว National Security Advisor เบอร์ 4 ในประเทศสหรัฐบินมาคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหวังอี้ใช้เมืองไทยเป็นเวทีในการเจรจาเรื่องการค้า conflict ที่มีเกิดขึ้น เรื่องของประเทศพม่า นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมประเทศไทยถึงมีทุกๆประเทศมาลงทุน สหรัฐก็มาลงทุน Data Center จีนก็มาลงทุนเรื่อง EV ญี่ปุ่น ซึ่งเป็น biggest investor in Thailand ลงทุนเรื่องยานยนต์
ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี